สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหวันนี้พร้อมแล้วครับหลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์จักรยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ไง วันนี้เราก็จะออกไปปั่นไปทัวริงกันนะครับนะไปปั่นออกกำลังกาย ไปห้วยลาดนะ ต้องใช้เวลาผมดูระยะทางแล้วประมาณสัก3ไป15กลับอีก15เป็น30เวลานี่กี่โมงนี่โอ้บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งแดดเปรี้ยงๆเลยยะโด เราก็ไม่อยากจะไปเย็นมากอะเนาะเพราะว่าเราปั่นไปเรื่อยๆนะครับนะปั่นไปชิวๆแล้วก็ อะไรอะ ไปดูเส้นทางด้วยวันจะไปปั่นไปอีกเส้นทางหนึ่งไปทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่งนะครับนะ ร้อนชิบหายเลยนะครับนะแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำรถเสร็จแล้วก็อยากลองใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมเลยนะครับนะ เดี๋ยวเช็ครถสูบลมอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ออกเดินทางได้แล้วนะครับ ไป เตรียมพร้อมออกเดินทางกันนะตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยละเหลือแต่แค่เปิดไอ้นี่เว้ย เปิดลิงก์กับมือถือนิดหน่อย
蓝牙模式，
เพราะว่าจะฟังไอ้นี่เว้ย ระหว่างปั่นว่าจะ
连接成功。
ฟังไอ้อะไรนะร้อยป่าปะเดี๋ยวเราเดินทางสู่ไอ้นี่กัน สู่ ห้วยลาดกันครับผม รถแรงเยอะแดดโคตรร้อนเลย ปั่นไปเรื่อยๆครับผม ชิวๆไป ระยะทางยังอีกยาวไกล ไม่ค่อยได้ปั่น วันนี้ก็เลยว่าตัวหยุดแล้วก็เลยว่าจะปั่นไกลนิดหน่อย30 โลจริงๆถ้าเป็นสำหรับคนอื่นก็คงจะไม่ไกลเนาะ แต่สำหรับผมนี่แม่งโห30 โลนี่คือโคตรไกล ปั่นไปเรื่อยๆความเร็วประมาณ17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เหนื่อยมากนะ ปั่นชิวๆไป โอเค
จะยอมเสี่ยงยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่ราชการต้องการคราวนี้ไหม
ปั่นไปก็หาเพ ร้อยป่าฟังร้อยป่านะครับนะ ออกมานี่โหลมแม่งแรงมากวันนี้
คิดแล้วก็ตัดสินใจอีกทีกระผมยินดีปฏิบัติครับ
ต้านลมสุดๆนะครับผม
ไม่ถามเหรอว่าจะให้ไปทำอะไรบ้างไม่ครับผม
ไปเรื่อยๆครับ จากถนนหลักเมื่อกี้เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนรองแล้วครับ จากนี้ไปก็อีกประมาณสัก10 โลก็น่าจะถึงแล้วเพราะวิ่งมาแป๊บเดียวปั่นไป6 โลแล้ว ยาวไป อันนี้อะไรที่ทำการบริหารส่วนตำบลบ้านยางนี่ นี่นะ อยู่ขวามือ ที่ทำการบริหารส่วนตำบลบ้านยางโอเคมาทางบ้านยาง โอเค มาถนนเล็กก็ดีอย่างหนึ่งคือรถมันน้อย แต่ทางมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ขับไปเรื่อยๆครับ โอ้เดี๋ยวนี้มีเซเว่นด้วยเว้ยโคตรสะดวกเลย ตรงไหนก็มีนะ อยู่ในหมู่บ้านยังมีเลยเซเว่น ศูนย์ใหญ่ด้วย เนี่ยไม่น่าเชื่อนะ มีองค์พักเบลเลอร์เลยอยู่ข้างหน้าเห็นปะ โอ้สูงหน้ามันจะไม่ต่ำกว่า30-40 เมตรได้ป่ะนั่น เห็นปะ ไม่เคยมาสักทีหนึ่ง แถวนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรวะดิ แถวนี้ของกินเยอะว่ะร้านค้าสองข้างทางเต็มเลยเว้ยเฮ้ย วัดอะไรวะดิวัดโพทองบ้านยางเว้ยเฮ้ย โอ้ อลังการงานสร้างมาก ไปเดินทางกันต่อ ปั่นแซงคูโบต้าไปเลยวู้ฮู้ ขออนุญาตแซง
รั้วเหล็กปิดทึบมองไม่เห็นภายใน
โอ้ โคตรร้อนเลย
เขากดสวิตช์ที่เสาคอนกรีตสองครั้งติดกัน
โอ้ ดูดิ
อีกครู่หนึ่งจึงมีคนมาเปิด
มาดูมีแต่นาเลยทุ่งนาวิ่งทางชนบทเลย
เป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำล่ำสัน
โอ
ผม้ตัดสั้นเกรียน
สุดยอดเลยฟ้าก็ใสแล้วตอนนี้
สวมกางเกงขาสั้นสีกากี
ลมโคตรแรงเลย
และก็เสื้อยืดคอกลม
ปั่นทวนลมอยู่เนี่ย
มาหาใคร
รถแทบไม่ขยับเลยลมแรงไม่แรงดูธงนะ
ถามเสียงแปลก พอให้รู้ว่าเป็นคนต่างจังหวัด
เห็นไหม
ผมมาจากปราจีนตามที่ท่านต้องการพบ
โอ้ ธง
เสือตอบตามที่ท่านรองอธิบดีบอก
ลมแรงมาก ปั่นทวนลมนี่โอ้โคตรเหนื่อยเลย
ซึ่งขณะนี้เขาคิดว่าคำพูดประโยคนี้น่าจะเป็นรหัสมาก
โอ้มาถึงอบต.โคกเหล็กแล้ว มาเจออ่างเก็บน้ำก็เลยเดี๋ยวปั่นมาดูวิวบริเวณอ่างเก็บน้ำซะหน่อย ว่าเป็นยังไง จากนี่อีกประมาณ6 กิโลจะถึงห้วยลาดตอนนี้เพิ่งปั่นมาแค่12 โลเองอะ เมื่อกี้จอดแวะถามชาวบ้านแถวนี้ อีกกิโลถึงบอก6 โลโอ้โห6 โลเลยเหรอ คนไม่เคยปั่นทางไกลแบบนี้เริ่มมีอาการแล้วครับผม ปกติก็ปั่นซ้อมอยู่ราวๆประมาณสัก วันหนึ่งประมาณสัก10ประมาณ17 โลนะครับนะ แต่วันนี้ปั่นไกลหน่อย30 โลเพราะว่าอยากลองดูว่าจะเป็นยังไงก็ไม่ได้อัดมากนะ มาเรื่อยๆ เพราะรู้อยู่แล้วว่าอัดมากไม่น่าไหวนะครับนะอ้าวทางขาดไปต่อไม่ได้แล้วคราวนี้ทำไงล่ะ นี่อบต.โคกเหล็กไม่รู้อ่างเก็บน้ำอะไร น้ำเต็มเลยดูดิ มันน่าจะมีจุดชมวิวอยู่ตรงนู้นผมเคยไปทีนึงเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนะ เล็กๆของหมู่บ้าน มาถึงทางขาดเว้ย ทางตรงนี้ขาด เดี๋ยวผมต้องอะไรต้องย้ายนะเข็นจักรยานขึ้นบนถนนคืนนะครับนะ จักรยานทัวริงทัวลุ่งลิ่งพอไปได้อยู่เราไม่ได้ขี่เร็วอยู่แล้วนะขี่เอาบรรยากาศนะครับนะ พกอุปกรณ์มาก็พอสมควรนะครับนะส่วนใหญ่ก็เป็นสูบลม ที่ป่ายางฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำเอามาทั้งหมด3 ขวดกินหมดไปเกือบขวดหนึ่งแล้วเพราะมันร้อน มีไบซิเคิลตัวนี้ที่เป็นจักรยานนี่บอกว่า13 โลก็มือถือแล้วก็ที่ยึด GoPro ป่ะ เดี๋ยวผมเข็นข้ามถนนก่อน ป่ะ ค่อนข้างลำบาก มานี่ไม่กลัวอะไรหรอกกลัวอย่างเดียวคือกลัวยางแตก จมบอกวะ เออไม่จมดินมันแห้งแล้ว เฮ้ยไป เข็นขึ้นหน่อยเว้ยไปเดินทางกันต่อ โอ้กว่าจะขึ้นถนนได้ เอาเรื่องเหมือนกัน แดดแม่งโคตรร้อนเลย ลุยวู้ อ่านว่าเทศบาลตำบลสามแวง <laughs> โอ้โหแม่งป้ายแม่งหลุดหมดแล้วนะครับนะเนี่ย เห็นไหม เทศบาลตำบลสามแวงนะอ้าวผมรู้ได้ไง นี่ไง ประกาศเทศบาลตำบลสามแวง 27 ตุลา 2560 เทศบาลตำบลสามแวงจึงห้ามจับสัตว์น้ำณบริเวณนี้เป็นเวลา 2 ปีตามโครงการรักน้ำรักป่ารักแผ่นดินเทศบาลตำบลสามแวง ได้ปล่อยพันธุ์ปลาตั้งแสนกว่าตัวแล้วนี่ โอ้ สุดยอดเลยแสนกว่าตัว อ่ะเดี๋ยว อีกนิดนึงจะถึงไอ้นี่ละ อีกนิดนึงจะถึงห้วยลาดละเดี๋ยวเราต้องไปแวะหาดื่มน้ำเย็นๆหน่อยอาทิเช่นสปอนเซอร์โอ้ ร้อนได้ใจมาก ปั่นมาเรื่อยๆครับโอ้โห จักรยานแม่บ้านโทลุงลิง มาแล้วเว้ย โอ้ รถรับแลกโทรศัพท์มือถือครับผม มือถือเก่าๆนี่เขารับแลกนะ จะเอาเสื่อเอาลูกโป่งเอาคู่ถังนี่ดูดิ มาจากกาฬสินธุ์นี่ เคยเห็นไหม
นำเอาออกมาแลกเครื่องใช้ประจำวันประจำบ้านหรือเครื่องใช้คลาสสิกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับเป็นต้นว่าคู่ถังกะละมังหรือไม่ว่าจะเป็นตะกร้าใส่ผ้านำเอาโทรศัพท์พังโทรศัพท์เสียโทรศัพท์ใช้การไม่ได้จะมี
คู่ถังกะละมังแลกมือถือบอลุง โอ้พักกินน้ำก่อนร้อนชิบหาย อากาศดีไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรสุดเลยตอนนี้ก็ปั่นไป 17.7 โลละ เลยเจอร้านค้าตรงนี้ แวะกินซะหน่อย ซื้อของเลยจ้า มาละสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสปอนเซอร์ นี่เท่าไหร่ครับ12 บาท โอ้ร้อนจริงๆ สุดๆ แดดแม่งแบบโคตรแรงเลย นะ แวะเติมพลังหน่อย ซื้ออันนี้มาเว้ยกล้วยปิ้ง ไอ้กล้วยตาก กินในหวานๆจะได้มีแรง นะยังเหลือทางกลับบ้านอีกประมาณ10 กิโล เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เติมพลังหน่อยครึ่งทางละ ขอแยกกินก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อครับ มาแล้วครับมาถึงสถานีรถไฟห้วยลาดละ ตอนแรกว่าจะปั่นข้าม นะครับแต่คิดว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเรายกจักรยานข้ามก็พอนะครับ แล้วจะได้ดูบรรยากาศที่นี่ด้วยว่าเป็นยังไงสถานีรถไฟห้วยลาด ถึงแล้วยังโคตรวินเทจโบราณอยู่ ฮึบ ข้ามตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้ โอเคครับ ฮึบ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  มา ถึงละ ฮึบ สถานีรถไฟห้วยลาด เดี๋ยวเราจูงข้าม ฮึบ คนเดินข้ามได้รถจักรยานก็ข้ามได้ เป็นย่านเมืองเก่า เขามีก่อนหน้านี้ที่ผมมาผมเอาไอ้หลงมานอน แต่ตอนนี้ผมปั่นจักรยานมา เดี๋ยวนี้เขามีไอ้นี่แล้ว เขามีทำอะไรนะ มีเพ้นท์ผนังนะ สวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ปึ๊บ นี่ไงสถานีรถไฟห้วยลาดนี่ คลาสสิกอะ โอ้ยังคลาสสิกเหมือนเดิม ห้วยลาดจริงๆถ้านั่งรถไฟไปจากห้วยลาดอะปั่นมาห้วยลาดแล้วนั่งรถไฟไปก็ได้นะไปลงที่บุรีรัมย์แต่ถ้าวิ่งทางตรงมันไม่กี่กิโลหรอกประมาณสักไม่เกินไม่น่าจะถึง5 โลนะ แต่ปั่นจักรยานมันวิ่งถนนมันโค้งซ้ายโค้งขวาไง นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นย่านแบบ ย่านเมืองเก่านี่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไง ที่เขาเพ้นผนังนี่ คลาสสิกอะ ว้าขี่จักรยาน touring มาโอ้ feeling แม่งโคตรได้เลยดูดิ มาถ่ายรูปดิ ใครมาเที่ยวบุรีรัมย์มาเที่ยวได้นะ ที่ห้วยลาดนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูมันมีหลายจุดอยู่ นะครับนะ แต่จริงๆเขา paint ได้หลายปีแล้วนะ วันที่เขากำลัง paint เนี่ยผมก็มาแล้วนะครับนะแต่ว่าหลังจากนั้นผมไม่ได้มาอีกเลยนะจนปัจจุบันนี้ ก็เป็นบ้านเก่าเนาะแล้วเขาก็ paint นะ ประตูสังกะสีนี่ก็มีผุมีพังแล้วก็เอารูป paint เข้าไปเป็นจุดเช็คอินได้อีกนะ ถือว่าเป็นไอเดียดีนะของ ห้วยลาดนะทำให้คนแบบบางทีมาไม่รู้ทำอะไรมาถ่ายรูปเช็คอินก็ยังถือว่าเท่ดีนะครับนะ ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านยินดีเจ๊อ้วนหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ เกี๊ยวต้มไข่ต้มยำไข่ยางมะตูมผัดไทยหมูกรอบข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่หมูแดง สุกี้แห้งและหมูกรอบใครแวะมาก็มาทานร้านนี้ได้ครับผมมาก็มาช่วงประมาณเที่ยงนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดเสียก่อนนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดของอำเภอห้วยลาดเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราปั่นกันต่อดูชมบรรยากาศ นี่แหละที่ผมมานอนนะถ้าใครจำได้ เห็นปะ โซนแบบบ้านเก่าวินเทจ นะ มีเพ้นท์กำแพงนะ มาถ่ายรูปนะครับ เห็นปะ นี่เห็นไหม แจ๋วโคตร บรรยากาศก็เงียบสงบแบบนี้แหละครับ นี่ไงเห็นไหม โซนเป็นแบบเป็นบ้านโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะสมัยไหนก็ไม่รู้นะครับคราวที่แล้วที่ผมมานอนก็ตรงนี้เลยนี่ ใต้ต้นเลยนี่ฉำฉานี่จำได้ไหมเอาไอ้หลงมานอนนี่ เสร็จแล้วก็มาตอนเช้ามานั่งดริปกาแฟกินดูคนขับรถผ่านไปผ่านมา อันนี้ก็เป็นโกดังเก่านี่เห็นไหม โกดังเก่าก็ยังคงอยู่สภาพเดิมๆนะ 40-50 ปียังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้ก็เป็นชุมชนตลาดห้วยลาดเนาะเนี่ย แค่นี้แหละนะ ปะ เดินทางกันต่อจากนี้ก็เดี๋ยวปั่นกลับ บ้านละนะฝนกำลังจะมาแล้วนี่ ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่านะครับนะ บรรยากาศเงียบๆสงบแบบนี้แหละครับ กล้องโกโปรผมตกไป3 รอบแล้ว <laughs> ไม่รู้แม่ง พังหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ ลืมไปยังมีร้านอีกร้านหนึ่งผัดไทยห้วยราชนี่ร้านนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งผัดไทยห้วยราช นี่อยู่นี่ มีรถเปล่าวะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ปิดแล้วเด็นี่ร้านนี้เลยผัดไทยห้วยราช ผัดไทยห้วยราช เจ๊เกียเจ้าเก่า โอเค จากนี้เดินทางกลับ อีกประมาณ13 โลครับผม ไปเดินทางกันต่อ จากนี้ยิงยาวเลยไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ โอ้ เหลืออีก8 กิโลทุกโก เริ่มหมดแล้วคนไม่เคยปั่นจักรยาน แล้วก็มาปั่นเล่นๆแรงนี่เริ่มจะหมดแล้วอีก8 กิโลน่าจะพอไหวอยู่ครับผม โอ้ สุดยอดเลย คนที่เขาปั่นเป็นร้อยแม่งปั่นได้ไงวะ บางคนแม่งปั่น300อย่างเงี้ย ผมติดตามพี่คนหนึ่งในแอป Strava พี่แกแม่งปั่นจากรังสิตไปขึ้นภูทับเบิกเว้ย แม่งโคตรบ้าเลยอ่ะ400 โลมั้งรังสิตภูทับเบิก เอาเสือหมอบไป ใช้เวลาปั่นไปทั้งหมด14 ชั่วโมง14 ชั่วโมงนี่สงสัยปั่นรวดเดียวเลยไม่นอนไม่หลับไม่พักไม่ผ่อนแน่เลยวะ โคตรฝีมืออ่ะ บางคนนี่มีอะไร บางคนปั่นจักรยานทัวริง แบกของอีกต่างหาก ปั่นวันหนึ่งแม่งเป็น100 โลอย่างเงี้ย ผมต้องฝึกซ้อมอ่ะเนาะ แต่ผมอ่ะ ปั่นออกกำลังกาย แต่ก็อยากจะปั่นได้แบบไกลๆไงนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเริ่มฝึกซ้อมกันใหม่ เมื่อก่อนปั่นหมอบ เมื่อก่อนปั่นหมอบ เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว ช่วงนั้นฟิตนะ วิ่งกลับปั่นจากไอ้นี่เว้ย บุรีรัมย์ไปลำไปมาด ประมาณ80 โลไปกลับ ปั่นแม่ง2 ชั่วโมงนิดๆเองอะ2 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3 ชั่วโมงนะ แล้วก็ ไอ้นี่เว้ย AV เฉลี่ยได้ประมาณ28 29ประมาณเนี้ย โอ้ปั่นเสือหมอบมันไหลกว่านี้เนาะ แล้วก็ถ้าขาแรงๆเนี่ย ทำความเร็วเฉลี่ยได้ดีครับผม อย่างคันนี้ได้อย่างมากก็แค่ เท่าไหร่10 15 16แค่นั้นเอง อ่ะโอเค ปั่นไปยาวๆถ้าปั่นแล้วพูดได้แสดงว่ายังไม่เหนื่อยมาก ไปเรื่อยๆครับไม่ได้เล่นแบบอัดมาก โอเคครับ เดินทางกันต่อ สุดยอดวะ วิวข้างทาง ทุ่งนายังไม่เกี่ยวเลย เห็นปะ วิว เขียวขจีเลยครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด ฝนกำลังจะตกตกที่อื่นแต่ไม่ตกตรงนี้ผมปั่นโคตรโชคดีเลย โอ้สุดยอด ตรงนี้ก็มีคูคลองนี่เขามาจับปลามาตกปลากันบ้างนี่ ตีปลาตีอะไรอ๋อมาเล่นน้ำนี่ไง เด็กน้อยมาเล่นน้ำนี่เป็นฝาย นี่ไง กระโดดละตูมโอ้เป็นตะมันเนาะ สนุกสนานกันอ่ะเดินทางกันต่อ ใกล้ถึงแล้วครับ
ไม้ริมทางอย่างร่าเริงแจ่มใส มันไม่หวาดภัยกลัวใครเด็ด
โดนหมาเว้ย
เนื่องจากมันไม่รู้ ที่จริงแล้วก็เหมือนกับคนบนรถหรือคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนั่นเอง มีใครรู้อนาคต
โอ้ เอาใหญ่เลยเว้ยเอาใหญ่เลยเว้ย โอ้ ปั่นจักรยานก็ต้องมีบ้างแหละเนาะโดนหมาไล่ <laughs> นี่แม่งโดนหมา3 ตัวไล่ จะบ้าตาย <laughs> โอ เค และแล้วก็วนกลับเข้ามาสู่เมืองแล้วครับ โอ้30 โลละตอนนี้ โคตรเหนื่อย เหนื่อยสุดๆโอ้โห ใกล้หมดแรงแล้วตอนนี้ ขาลากละ เหลือประมาณอีก2 โล โลนึงอะประมาณเนี้ยโลนึงถึงบ้าน แต่ขาตอนนี้นี่ แม่งไม่มีแรงแล้ว <laughs> ควงไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะไปเรื่อยๆช้าๆแรงกดบันไดไม่มีแล้วตอนนี้ ปั่นเกียร์เบาแล้วนะ แต่จริงๆก็เกียร์เบามาเกือบตลอดทั้งทางนั่นแหละนะเพราะถ้าปั่นเกียร์หนักไม่มีแรงกดบันได ถ้าปั่นแบบเบาๆควงขาเอา ช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวพอกลับไปถึงบ้านปั๊บ จะโหลดข้อมูลลงคอมพิวเตอร์แล้วเดี๋ยวดูข้อมูลหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อใครจะเข้าไปตามผม ในแอป Strava ใช่ไหม โอ้ ลงไปสงสัยขาสั่นนะ แต่คิวไม่กินก็สุดยอดแล้วแหละ <laughs> โอ้โคตรได้เลย เดี๋ยวจะฝึกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับไกลไกลขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ขอใช้เวลาประมาณต้องเป็นปีเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะ แพ็คของใส่กระเป๋านะ แพ็คของใส่กระเป๋าแล้วก็ ใส่ตรงใส่เต็นท์ไปนอนอุทยานสักที่หนึ่งใกล้ๆแบบไปกลับประมาณสักไม่เกิน100 โลไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ โอ้ สุดๆเลย โอเค โอ้ยและแล้วก็กลับมาถึงบ้านจนได้นะครับนะ ลงมานี่จากรถนี่มีขาสั่นนิดหน่อยนะครับนะ <laughs> โอ้โคตรเมื่อยเลยนะ ก็ไม่ได้กะว่าจะปั่นออกทริปหรืออะไรหรอกนะครับนะแต่ปั่นออกกำลังกายแต่ระหว่างนี้เราก็ซ้อมร่างกายเราไปเรื่อยๆนะครับนะให้ร่างกายเรามันมีความแข็งแรงและมีความทนทาน และเดี๋ยวถึงเวลานั้นถ้าร่างกายมันสามารถที่จะปั่นได้ตลอดทั้งวันโดยที่มันไม่เมื่อยเนี่ยก็อาจจะมีนะครับและโอกาสเอาไปออกทริปบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆมันยังสามารถไปติดมอเตอร์ได้นะ ติดมอเตอร์ล้อหน้านะช่วยปั่นนะครับส่วนรถคงไม่ได้เปลี่ยนเป็นพวก touring หรอกคงต้องปั่นไปเป็นปีก่อนนะเป็นปีแล้วเดี๋ยวค่อยมาพิจารณากันดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง แต่จากวันนี้ที่ปั่นนี่ทำให้รู้เลยว่าชุดเกียร์เนี่ย ไปเป็นจักรยานแม่บ้านเนาะมันมีแค่6 speed แล้วก็จานหน้ามีแค่จานเดียว เวลามันเจอเนินเจออะไรเนี่ยโอ้โหแม่งปั่นนี่แทบจะไม่ไหวเลยไม่รู้มันอัปเกรดได้หรือเปล่าถ้าอัปเกรดได้จะต้องเอาชุดเสือหมอบมาใส่เนาะ ที่มันมีข้างหน้า3จานแล้วก็ข้างหลังประมาณ9 speed อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยโอ้โหสบายเลยครับผมนะปั่นขึ้นหนงขึ้นเนินก็ไล่เกียร์ต่ำๆไปน่าจะพอไปได้เนาะแต่ตอนเนี้ยมันถือว่าเกียร์มันต่ำไม่พอนะแต่มันก็พอไปได้แหละสำหรับการปั่นออกกำลังกายแต่ถ้าจะขึ้นเขาหรือเจอทางเนินแบบยาวๆเนี่ยนะ โอ้ถ้าเกียร์นี่ขนาดใส่เกียร์แบบเกียร์ใหญ่สุดแล้วนะ ยังหนืดขาแบบสุดๆเลยนะครับนะก็อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ30 กิโลครับวันนี้ปั่นเที่ยวห้วยลาดลาไปแล้วสวัสดีครับ